เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Stair Dismount ตกบันไดเป็นยังไงเอ่ยสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เห็นการทดสอบนะครับ แรงกระแทกจากการตกจากที่ต่างๆนะครับ แม่ฟังดูก็น่ากลัวจริงๆสำหรับในเกมนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย มา play กันเลยเถอะตอนนี้ โอ้โห นี่คืออะไรวะเนี่ย ก็จะมีด้วยกันหลากหลาย ตัวละครนะครับ โอ้โห หัวโตปะเล่นเจ้าตัวนี้กันเถอะ เราสามารถทำการเปลี่ยนหน้าได้ด้วยงั้นเหรอ ยังไม่ต้องใส่หน้าดีกว่านะครับ เล่นกันเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย มีด่านแบบว่าโคตรจะเยอะนะครับ ด่านแรกกันก่อน ก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่จะเป็นลำโพงนะครับ เดี๋ยวเราก็เฮ้ยชึบกระโดด มาดึง โอ้โห กระดูกหักครับผม เอาเฮ้ยล่วงไปแล้ว <laughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ย reset กันหน่อยสิ นี่สกอร์ก็ 280,000นะครับเฮ้ยชึบกระโดดปาบ โอ้โห มองเห็นไหมเนี่ย อย่างนี้สิถึงจะเห็น เฮ้ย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 โอ้โห เรียบร้อย สำหรับการกระโดดลงลำโพงนะครับ ก็จะมีความรุนแรงประมาณนี้ เฮ้อ โอ้โห โอ้โห ลำโพงที่แบบว่า แม่ดีดเรากระเด้งกระดึง กระเด้งกระดึงคืออะไร เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ปลิวผม แม่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห ดูสกอร์สิครับผม เฮ้ย ตายบนนี้ <laughs> 3 2 1 โอ้โห สกอร์ก็ 700,000 กว่านะครับ กลับกันก่อนดีกว่าตอนนี้ บางด่านนี่ก็มีการขายนะครับผม ลองเล่นอันนี้ดูสิ Holiday นะครับ โอ้โห คืออะไรวะเนี่ย ข้างล่างนะครับ เป็นพายุของขวัญนะครับผม นี่น่าจะเป็นที่สำหรับซานตาคลอสนะครับ แจกของขวัญ ลงไปเลยเพื่อน เฮ้ย ลงไปสิ โอ้โห ลงช้าเหลือเกิน นั่นแหละ ฮึบ ดูสิ โอ้โห โอ้โห ของขวัญฟาด ปับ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 ปลิวผม โอ้โห มาจากบ้านนี้นี่เอง กระดูกหักนะครับ กระโหลกร้าว นอนแน่นิ่งไปแล้วตอนนี้ มา reset กันหน่อย ฮือชึบ ด้วยความรุนแรง โอ้โห เริ่มมาก็โดนฟาดทันที โป๊ะ โป๊ะ เอาเฮ้ย โอ้โห ได้แค่นี้ <laughs> ป่ะ กลับกันก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นด่านที่ คืออะไรเอ่ย เป็นแก้วงั้นล่ะ อุ้ย โรงงานการผลิต เดี๋ยวดูสิ จะเป็นยังไงกันเอ่ย หือชึบ มา ลงไปที่สายพาน โอ้โห เริ่มมานี่ กระดูกสันหลังก็ร้าวเรียบร้อยนะครับ เฮ้ย มันจะดัน เฮ้ย โอ้โห เอาเฮ้ย เข้าเครื่องไปแล้ว ไหลมาตรงนี้ เอ้า ตัวแตก โอ้ย ดูสิครับผม โอ้โห เป็นชิ้นๆ เอ้ย โดนกล่องทับด้วย แม่อุ๊ย มันจะดันเราลงไป ตรงนี้หรือเปล่าเอ่ย โอ้โห ยังโอ้โหเหลือแค่นี้ ชิ้นส่วนของข้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยร่วง ลงไปแล้วถูกทิ้งลงมาเรียบร้อยนะครับ ดูสกอร์สิครับผม โอ้โห1,300,000โคตรจะเยอะ ไหนดูสิอุ้ยยังมีด่านอีก เยอะแยะมากมาย ตอนนี้ก็ไปที่ด่านสิ่งก่อสร้างกันเลย โอ้โห ดูสิครับผม ตอนนี้นะครับ เราอยู่บน โอ้โห เหล็กขนาดใหญ่ เราสามารถเลือกจุดที่เราจะผลักได้ด้วยงั้นล่ะ ลองผลักหัวดูสิ เฮ้ยชับ โอ้โห ไม่เพื่อนโอ้ยตกจากที่สูง มาเลย โอ้โห ตัวขาดไปแล้วหรือเปล่า <laughs> ย่า โอ้โห ขาหักรัวๆนะครับ แม่การตกจากตึกนี่อันตรายจริงๆ 3 2 1 เอาละสำหรับคราวนี้ก็เอายังไงกันดี ลองผลักจากด้านหน้านะครับ ฮึบ ไม่ โอ้โห เมาตกตึก โอ้โห กระแทก ยังไม่พอ หล่นหรือเปล่าเอ้ย นิ่งสนิท เรียบร้อยนะครับ เอาละตอนนี้ก็ไปที่ด่าน โอ้โห น่าจะเป็นเรือไททานิกนะครับ นี่ เรือกำลังจะจม โอ้โห แล้วก็อยู่บนยอดครับผม มาดูสิครับ เครื่องจักรนี่กำลังทำงานแบบว่ายังไงก็ไม่รู้ เฮ้ย ไหล <laughs> โอ้โห ซี่โครงแตก เฮ้ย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 ดูนะครับผม ถ้าไหลไปที่ตรงนี้ปุ๊บ จะเกิดอะไรขึ้น โอ้ย โอ้โห เสียดาย แรงไม่พอ เอาละ ตอนนี้นี่กำลังจะหลุดออกจากเรือนะครับ ไม่ โอ้ย เกาะอะไรไม่ได้เลย เฮ้ย โอ้โห อุ้ย กระเด้งโคตรแรง เอาละ ไหลต่อ ฮือ เรียบร้อย เฮ้ย อยากจะโดนใบพัดด้านหลังเหลือเกิน มา รีเซ็ตนะครับ คราวนี้ก็มาแบบนี้ ผลักแรงๆ เฮ้ย โอ้โห ด้านถลาย โป๊ะ โอ้ย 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 ดีตัว <laughs> ดูสิครับ กระดูกแบบว่าก้นกบนี่แตกเป็นชิ้นๆ มา ยังคงไหลต่อตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มา เด้งเข้าไป โอ้ย โดนใบพัด อุ้ย สกอร์โคตรสูง โอเคนะครับ ได้สกอร์ตามนี้ปะกลับกันก่อน ต่อไปก็ที่สำหรับปีนป่ายของเจ้าจ๋องั้นล่ะ โอ้โห นี่มันเหมือนจะเป็นเกมที่เก่าๆนะครับ มีการหลบถังอะไรแบบนี้ ไม่ โอ้โห สกอร์ก็ไหลรัวๆ โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนถัง แขนแตก อ้าว ยังคงร่วงต่อ โอ้โห ไหลลงมากระแทกกับเหล็ก แล้วก็ลงมาที่ตรงนี้ จะจบหรือยังเอ่ย 3 2 1 โอ้โห หมดเวลาปะเปลี่ยนด่านนะครับ คราวนี้ก็เอาเป็นนี่เลยครับผม เฮ้ย บันไดแหมไม่ใช่บันไดเลื่อนนะครับ บันไดแบบว่าสลับขึ้นลง เฮ้ยชุบ มา โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โอ้ย ตกบันได สมกับชื่อเกมเอาละครับตอนนี้กำลังกระเด้งกันอยู่แม่นอนกอดบันไดอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กำลังไหลต่อโอ้ตกบันได เป็นยังไงเอ่ยกระดูกหักสิครับตอนนี้ปั๊บปั๊บปั๊บเฮือเฮือโอ้โหตัวแบบว่า เจ็บนะครับเจ็บมากตอนนี้ กว่าจะลงมาถึงชั้นล่างสุดเสียเวลาจริงๆปะเปลี่ยนนะครับเอาเป็นด่านอันนี้กันบ้างลู่วิ่งของเจ้าแฮมสเตอร์นะครับเฮ้ยจึ๊บ ไม่โอ้โหความรุนแรงในการหมุนดูสิครับผมปับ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  <laughs> สะเทือนกระทบกระเทือน เมื่อไรจะหลุดออกมาเอ่ยยัง อยู่อีกยาวอุ้ยเริ่มปิ้วไม่เอ้า ไหลออกมาเรียบร้อย อุ้ยคะแนนก็ 900,000 กว่านะครับเกือบจะ1 ล้านอุ้ยคราวนี้นะครับแท่นกระโดดน้ำงั้นเหรอโอ้ ยังสูงดูสิด้วยความสูงขนาดนี้นี่เจ้าคนนี้จะรอดหรือเปล่าเอ่ยเอาละเราจะทำการผลักหัวนะครับแล้วก็ลงไปเลยนี่อุ้ยแขนฟาดนิดนึงเฮ้ยกระโดดลงสระหรือเปล่าเฮ้ยยังสูงโอ้โหสูงโคตรไม่ โอ้ยโคตรรุนแรงโอเคนะครับเอาใหม่คราวนี้ก็จะเล็งให้ดีมากลางหลังนะครับแล้วก็ฮึบความแรงก็นิดเดียวพอ เฮ้ย ลงน้ำหรือเปล่าเราต้องมาลุ้นโอ้โหค่อนข้างจะแม่นยำนะครับ เฮ้ยสุดยอดโอ้โหนิดเดียว เกือบแล้วครับผมด่านต่อไปก็นี่นะครับโอ้โหแท่นบ้าอะไรวะเนี่ยพักไปเลยเฮ้ยโอ้โหสไลด์ โอ้โหกระดูกเฮ้ย จะคาอยู่ตรงนี้งั้นล่ะเอ้าปะโถดูสิครับได้เท่านี้เราจะขอเอียงนิดหนึ่งฮึบด้วยความรุนแรง มาเลยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหลบอยู่ เฮ้ยไหลเข้าไปโอ้โหผ่านช่องแล้วไงต่อ <laughs> เฮ้ยมาถึงตรงนี้ได้นะครับ3 2 1หมดเวลาต่อไปก็แชมเปี้ยนอะไรก็ไม่รู้โอ้โหแชมเปี้ยนแห่งการตกบันไดงั้นล่ะ มาเฮือ เอาสิครับผม ไปเลยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิ้งต่อไป นี่คืออะไรเอ่ยนี่เหยียบนะครับถ้วยรางวัลงั้นล่ะ เป็นด่านที่แปลกเหลือเกินเอาละต่อไปก็หอไอเฟลโอ้โหอย่างสูงมากระแทกไปเลยเพื่อนโดนแท่นครับผมเฮือ <laughs> ดูสิครับผมคาอยู่อย่างนี้นี่แหละ3 2 1โอ้โหเฮ้ยหมดเวลาเปลี่ยนด่านดีกว่าแบบนี้เอาเป็นด่านนี่นะครับบันไดแบบว่าธรรมดาธรรมดาก็เป็นด่านที่ไม่มีอะไรเลยฮือตกบันไดครั้งแรกเฮ้ย40,000 กว่านะครับดูสิ แม่โอ้โหสูงได้โคตรเยอะเอาใหม่เอาใหม่ฮึบลงมาเลยเพื่อน <laughs> นี่นะครับท่าตกบันไดของคนปกติแม่อันตรายเหลือเกินเฮ้ยต่อไปก็บันไดแบบนี้นะครับโอ้โห classic stair ลองซูมออกมานิดหนึ่งโอ้โหบันไดทำไมมันชันขนาดนี้เอาเลยเพื่อนปิ้วไปเลย โอ้ยโอ้โหโอ้โห สกอร์ก็ 70,000 กว่านะครับนอนตะแคงซะด้วยดูสิครับผมยังมีอีกหลายด่านนะครับที่น่าสนใจอย่างเช่นด่านนี้โอ้โห บันไดแบบว่าเขียวๆเป็นบล็อกสลับกันเฮ้ย ไม่ <laughs> ลงมาคาแบบนี้เลยอะไรวะเนี่ยเอาใหม่สงสัยต้องผลักมาที่ตรงไหล่นิดหนึ่ง นั่นแหละไม่เหมือนเดิมเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหดูท่า <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับยังไงก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นเองในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมจุ๊บจุ๊บ